วิธีแปะลิงก์ Affiliate บนคลิป reels ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ กดคำว่าคลิป reels ที่หน้าเพจ จากนั้นเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการ จากนั้นกดถัดไปค่ะ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่าสร้างรายได้ กดเพิ่มลิงก์สินค้า เสร็จแล้วออกจากหน้านี้เลยค่ะ เข้าแอป Shopee กดฉัน กดคำว่าโปรแกรม Affiliate กดค่าคอมพิเศษ เลือกสินค้าที่ต้องการ กดแชร์เพื่อสร้างรายได้ กดคัดลอกลิงก์ จากนั้นกดกลับที่มุมซ้ายบนเพื่อออกจากหน้านี้ได้เลยค่ะ กดบัญชีผู้ใช้ กดแปลงลิงก์ เอาลิงก์ที่คัดลอกมาวาง กดเพิ่ม sub ไอ ดี และใส่ชื่อสินค้า ตรงนี้จะใส่ได้แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ จากนั้นกดแปลง กดคัดลอกลิงก์ จากนั้นออกจากหน้า Shopee ได้เลยค่ะ เอาลิงก์ที่ได้มาวางตรงช่อง ยู อาร์ แอล จากนั้นกด Done และกดบันทึก จากนั้นกดแชร์เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูเอลลี่ด้วยนะคะ